พวงมาลัยแรงเยอะหักพวงมาลัยมา อย่างนั้นละมา โอ้โหดูครับลีลาของช้างไทยไม่ต้องห่วง150 ซีซีหนึ่งแรงช้างมาเราเอง แรงม้าไม่ต้องพูดถึงกันขอบคุณครับ วันนี้คือแรงช้างชัดๆถ้าคุณลุงช่องไปแข่งแรลลี่ที่ไหนมาหน้าให้ลายแล้วเนี่ย อ๋อนึกว่าแรลลี่ประหยัดน้ำมัน กรุงเทพแม่โขง ให้ช้างขึ้นมา ช้างก็บอกแหมเนี่ยมันโอ้โหฉากอื่นมีอย่างนี้ไหมโอ้ไอ้ที่มันดีๆกว่านี้ไม่มีอันนี้มันสูงนะ หางสามใบครับผู้หญิงนะแต่ดูลวดลายก็รู้แล้วใส่แว่นตาเท่แล้วกัน11 ขวบมีชื่อว่ายายพรพันธ์ ชื่อนี้ต้องบอกว่าเวลาโทรไม่ชอบพันแข้งพันขานี่ไม่ไปไหนมาไหนสักที อ้าวไม่ใช่ขึ้นไปเต้นที่สโกเทกนะน้อง โชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะเอาเลยกลับตัว ต้องใจเย็นดูของดีใจเย็นดึงขาหลังวางขาหน้าไปที ค่อยๆบีบออกมาครับเลี้ยว โชว์แบบเลิฟหัวใจอะไรวะดวงนั้น ให้เขียนรูปหัวใจ อย่างกับผลเชอรี่เลยว้าย เจ้า เป็นช้างผู้หญิงนะคุณผู้ชมแหมข้างปากนี่แหลมแจ๊บครับ